A B C ท่องกันทุกวัน D E F ท่องได้ทุกคน G H I J K L M เราทุกคนท่องได้ N O P ท่องกันทุกคน Q R S ท่องได้ทุกคน T U V และ W X และ Y Z A B C ท่องกันทุกวัน D E F ท่องได้ทุกคน G H I J K L M เราทุกคนท่องได้ N O P ท่องกันทุกคน Q R S ท่องได้ทุกคน T U V และ W X และ Y Z
A ant มด B bird นก C cat แมว D dog สุนัข
E egg ไข่
F fish ปลา G giraffe
H hen แม่ไก่
I ice cream J jug เหยือก
K คีย์กุญแจ
L lion สิงโต
M moon พระจันทร์
N nut ถั่ว O ox วัว P pen ปากกา Q queen พระราชินี R rat หนู
S sun พระอาทิตย์
T tree ต้นไม้
U umbrella ร่ม
V van รถตู้
W wall กำแพง
X ไซโลโฟน
Y O U U.
C zebra ม้าลาย
A B C ท่องกันทุกวัน D E F ท่องได้ทุกคน G H I J K L M เราทุกคนท่องได้ N O P ท่องกันทุกคน Q R S ท่องได้ทุกคน T U V และ W X และ Y Z
สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้ดูสดใสจังเลยนะคะ พวกเราได้เรียนอ่านกอไก่และนับเลขกันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูช้างนะคะ จะพาหนูๆมาเรียนภาษาอังกฤษ อ่าน ABC นับ 1 2 3 กันบ้างดีไหมคะ เด็กๆรู้ไหมคะ ภาษาอังกฤษสำคัญมากกับโลกยุคปัจจุบันนี้นะคะ
โอ้โห สำคัญขนาดนั้นเชียวหรือ
เอาล่ะเด็กๆ จริงๆแล้วนะคะ มันอ่านไม่ยากเลยค่ะ ขอให้เด็กๆตั้งใจก็พอนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ มาดูภาพต่อไปนี้นะคะ อ่านตามครูช้างนะคะ A A ant มดค่ะ
A N T, ant.
มดค่ะ ตัวนี้นะคะ B ค่ะ B bird นกค่ะ นกน้อยน่ารักใช่ไหมคะ แล้วมาดูตัวสะกดนะคะ สะกดแบบนี้นะคะ
B I R D, bird.
นกค่ะ ตัวนี้นะคะ C ค่ะ C cat แมว แมวที่มันร้องเหมียวเหมียวงี้คะ
C A T, cat.
ตัวนี้ D ค่ะ D dog สุนัขนี่คะ สะกดก็ไม่ยากเหมือนกันค่ะ
D O G, dog.
ตัวนี้ E ค่ะ E egg ไข่ค่ะ สะกดก็ไม่ยากนะคะ ดูนะคะ
E G G, egg.
ไข่มีประโยชน์มากมายเลยใช่ไหมคะ เด็กๆชอบทานไข่เจียวไหมคะ ตัวนี้ F fish ปลาค่ะ ดูตัวสะกดนะคะ
F I S H, fish.
ปลาค่ะ ตัวนี้ G ค่ะ G จีราฟน่ารักไหมคะ สะกดตามนี้นะคะ
G I R A F F, giraffe.
ยีราฟค่ะ ตัวนี้ H hen แม่ไก่ค่ะ สะกดแบบนี้นะคะ
H E N, hen.
แม่ไก่ค่ะ ตัวนี้ I ค่ะ I ไอศครีม ดูตัวสะกดนะคะ
I C E C R E A M, ice cream.
ไอศครีม อย่าบอกนะคะว่าไม่ชอบ J จักเหยื่อค่ะ ไว้สำหรับใส่น้ำไงคะ ตัวสะกดนะคะ
J U G, jug.
เหยือกค่ะ ตัวนี้ K ค่ะ K คีกุญแจ หนูๆเวลาออกจากบ้านอย่าลืมล็อกกุญแจบ้านนะคะ ตัวสะกดนะคะ
K E Y, key.
กุญแจค่ะ ตัวนี้ L ค่ะ L Lion สิงโต สิงโตเวลาสิงโตอ้าปากน่ากลัวจังเลยใช่ไหมคะ ตัวสะกดนะคะ
L I O N, lion.
สิงโตค่ะ ตัวนี้ M ค่ะ M Moon พระจันทร์ค่ะ สวยจังเลยนะคะ สะกดตามนี้นะคะ
M O O N, moon.
พระจันทร์ค่ะ ตัวนี้ N ค่ะ N nut ถั่วค่ะ เด็กๆชอบทานไหมคะ ทานแล้วต้องแปรงฟันด้วยนะคะ สะกดแบบนี้นะคะ
N U T, nut.
ถั่วค่ะ ตัวนี้ O ค่ะ O ox วัวค่ะ ดูตัวสะกดนะคะ
O X ox.
ตัวนี้ P ค่ะ P pen ปากกาค่ะ ไว้เขียนหนังสือไงคะ ดูตัวสะกดนะคะ
P E N pen.
ปากกาค่ะ ตัวนี้ Q ค่ะ Q Queen พระราชินีค่ะ ดูสวยสง่างามจังเลยนะคะ ดูตัวสะกดด้วยนะคะหนูๆ
Q U E E N queen.
พระราชินีค่ะ ตัวนี้ R ค่ะ R rat หนูค่ะ ตัวนี้ซุกซนมากเลยนะคะ ดูตัวสะกดนะคะ
R A T rat.
ตัวนี้ S ค่ะ S sun แปลว่าพระอาทิตย์ค่ะ ดูสดใสร่าเริงตลอดวันเลยใช่ไหมคะ ดูตัวสะกดนะคะ
S U N sun.
พระอาทิตย์ค่ะ ตัวนี้ T ค่ะ Tree แปลว่าต้นไม้ค่ะ ดูร่มเย็นใช่ไหมคะ ดูตัวสะกดตามคุณครูด้วยนะคะ
T R E E tree.
ต้นไม้ค่ะ ตัวนี้ U ค่ะ U umbrella ร่มค่ะ เวลาฝนตกหนูๆอย่าลืมกางร่มนะคะ มาดูตัวสะกดกันนะคะ
U M B R E L L A umbrella.
ร่มค่ะ ตัวนี้ V ค่ะ V van รถตู้ค่ะ หนูๆเคยขึ้นรถโรงเรียนไหมคะ ตัวสะกดก็ไม่ยากเหมือนกันค่ะ
V A N van.
รถตู้ค่ะ ตัวนี้ W ค่ะ W wall กำแพงค่ะ มีไว้กันขโมยนะคะ ห้ามปีนเล่นเด็ดขาดเลยค่ะ ตัวสะกดง่ายมากเลยค่ะ
W A L L wall.
กำแพงค่ะ ตัวนี้ X ค่ะ X ไซโลโฟนระนาดฝรั่งมีเสียงไพเราะน่าฟังค่ะ ดูตัวสะกดนะคะ
X Y L O P H O N E xylophone.
ไซโลโฟนค่ะ ตัวนี้ Y ค่ะ Y U แปลว่าเธอค่ะ ไว้ใช้เรียกแทนชื่อเพื่อนๆไงคะ ดูตัวสะกดนะคะ
Y O U U.
แปลว่าเธอค่ะ ตัวนี้ C ค่ะ Zebra Zebra ม้าลายค่ะ หนูๆเคยไปสวนสัตว์ไหมคะ ดูตัวสะกดด้วยนะคะ
Z E B R A, zebra.
ม้าลายค่ะ หนูๆอย่าลืมท่องจำกันนะคะ และหมั่นฝึกฝนบ่อยๆนะคะ จะได้เป็นคนเก่งไงคะ น้องๆคนไหนฟังครูช้างไม่ทันไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวครูช้างจะทบทวนให้ฟังดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตั้งใจฟังด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ A A ant มดค่ะ
A N T, ant.
มดค่ะ ตัวนี้นะคะ B ค่ะ B bird นกค่ะ นกน้อยน่ารักใช่ไหมคะ แล้วมาดูตัวสะกดนะคะ สะกดแบบนี้นะคะ
B I R D, bird.
นกค่ะ ตัวนี้นะคะ C ค่ะ C cat แมว แมวที่มันร้องเหมียวเหมียวไงคะ
C A T, cat.
ตัวนี้ D ค่ะ D dog สุนัขนี่คะ สะกดก็ไม่ยากเหมือนกันค่ะ
D O G, dog.
ตัวนี้ E ค่ะ E egg ไข่ค่ะ สะกดก็ไม่ยากนะคะ ดูนะคะ
E G G, egg.
ไข่มีประโยชน์มากมายเลยใช่ไหมคะ เด็กๆชอบทานไข่เจียวไหมคะ ตัวนี้ F fish ปลาค่ะ ดูตัวสะกดนะคะ
F I S H, fish.
ปลาค่ะ ตัวนี้ G ค่ะ G จีราฟ น่ารักไหมคะ สะกดตามนี้นะคะ
G I R A F F, giraffe.
ยีราฟค่ะ ตัวนี้ H hen แม่ไก่ค่ะ สะกดแบบนี้นะคะ
H E N, hen.
แม่ไก่ค่ะ ตัวนี้ I ค่ะ I ไอศครีม ดูตัวสะกดนะคะ
ICECREAM. Ice cream.
ไอศครีม อย่าบอกนะคะว่าไม่ชอบ J จักเหยื่อค่ะ ไว้สำหรับใส่น้ำไงคะ ตัวสะกดนะคะ
Jug, jug.
เหยือกค่ะ ตัวนี้ K ค่ะ K คีกุญแจ หนูๆเวลาออกจากบ้านอย่าลืมล็อกกุญแจบ้านนะคะ ตัวสะกดนะคะ
Key, key.
กุญแจค่ะ ตัวนี้ L ค่ะ L Lion สิงโต สิงโตเวลาสิงโตอ้าปากน่ากลัวจังเลยใช่ไหมคะ ตัวสะกดนะคะ
Lion, lion.
สิงโตค่ะ ตัวนี้ M ค่ะ M Moon พระจันทร์ค่ะ สวยจังเลยนะคะ สะกดตามนี้นะคะ
Moon, moon.
พระจันทร์ค่ะ ตัวนี้ N ค่ะ N nut ถั่วค่ะ เด็กๆชอบทานไหมคะ ทานแล้วต้องแปรงฟันด้วยนะคะ สะกดแบบนี้นะคะ
Nut, nut.
ถั่วค่ะ ตัวนี้ O ค่ะ O ox วัวค่ะ ดูตัวสะกดนะคะ
Ox, ox.
ตัวนี้ P ค่ะ P pen ปากกาค่ะ ไว้เขียนหนังสือไงคะ ดูตัวสะกดนะคะ
Pen, pen.
ปากกาค่ะ ตัวนี้ Q ค่ะ Q Queen พระราชินีค่ะ ดูสวยสง่างามจังเลยนะคะ ดูตัวสะกดด้วยนะคะหนูๆ
Queen, queen.
พระราชินีค่ะ ตัวนี้ R ค่ะ R rat หนูค่ะ ตัวนี้ซุกซนมากเลยนะคะ ดูตัวสะกดนะคะ
Rat, rat.
ตัวนี้ S ค่ะ S sun แปลว่าพระอาทิตย์ค่ะ ดูสดใสร่าเริงตลอดวันเลยใช่ไหมคะ ดูตัวสะกดนะคะ
Sun, sun.
พระอาทิตย์ค่ะ ตัวนี้ tree ค่ะ tree แปลว่าต้นไม้ค่ะ ดูร่มเย็นใช่ไหมคะ ดูตัวสะกดตามคุณครูด้วยนะคะ
Tree, tree.
ต้นไม้ค่ะ ตัวนี้ U ค่ะ U umbrella ร่มค่ะ เวลาฝนตกหนูๆอย่าลืมกางร่มนะคะ มาดูตัวสะกดกันนะคะ
Umbrella, umbrella.
ร่มค่ะ ตัวนี้ V ค่ะ V van รถตู้ค่ะ หนูๆเคยขึ้นรถโรงเรียนไหมคะ ตัวสะกดก็ไม่ยากเหมือนกันค่ะ
Van, van.
รถตู้ค่ะ ตัวนี้ W ค่ะ W wall กำแพงค่ะ มีไว้กันขโมยนะคะ ห้ามปีนเล่นเด็ดขาดเลยค่ะ ตัวสะกดง่ายมากเลยค่ะ
Wall, wall.
กำแพงค่ะ ตัวนี้ X ค่ะ X ไซโลโฟนระนาดฝรั่งมีเสียงไพเราะน่าฟังค่ะ ดูตัวสะกดนะคะ
Xylophone, xylophone.
ไซโลโฟนค่ะ ตัวนี้ Y ค่ะ Y U แปลว่าเธอค่ะ ไว้ใช้เรียกแทนชื่อเพื่อนๆไงคะ ดูตัวสะกดนะคะ
You, you.
แปลว่าเธอค่ะ ตัวนี้ C ค่ะ Zebra Zebra ม้าลายค่ะ หนูๆเคยไปสวนสัตว์ไหมคะ ดูตัวสะกดด้วยนะคะ
Zebra, zebra.
ม้าลายค่ะ หนูๆอย่าลืมท่องจำกันนะคะ และหมั่นฝึกฝนบ่อยๆนะคะ จะได้เป็นคนเก่งไงคะ
A B C ท่องกันทุกวัน D E F ท่องได้ทุกคน G H I J K L M เราทุกคนท่องได้ N O P ท่องกันทุกคน Q R S ท่องได้ทุกคน T U V และ W X และ Y Z A B C ท่องกันทุกวัน D E F ท่องได้ทุกคน G H I J K L M เราทุกคนท่องได้ N O P ท่องกันทุกคน Q R S ท่องได้ทุกคน T U V และ W X และ Y Z
A N มด B bird นก C cat แมว D dog สุนัข
E egg ไข่
F fish ปลา G giraffe
H hen แม่ไก่
I ice cream J jack เหยือก
K คีย์กุญแจ
L lion สิงโต
M moon พระจันทร์
N nut ถั่ว O วัว P pen ปากกา Q queen พระราชินี R rat หนู
S sun พระอาทิตย์
T tree ต้นไม้
U umbrella ร่ม
V van รถตู้
W wall กำแพง
X ไซโลโฟน
Y O U U.
C zebra ม้าลาย
A B C ท่องกันทุกวัน D E F ท่องได้ทุกคน G H I J K L M เราทุกคนท่องได้ N O P ท่องกันทุกคน Q R S ท่องได้ทุกคน T U V และ W X และ Y Z
ภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาของเราก็จริงอยู่นะคะ แต่เราใช้ภาษาอังกฤษติดต่อและพูดคุยกับชาวต่างชาติหนูก็เคยเรียนนับเลข 1-10 เป็นภาษาไทยกันมาแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้ครูช้างจะสอนการนับเลข 1-10 เป็นภาษาอังกฤษดูบ้างนะคะ ไม่ยากนะคะเด็กๆเพียงจำนะคะ ทักษะในการจำดูครูช้างเป็นตัวอย่างนะคะ เราเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากเลข 0 ค่ะ 0 รูปทรงเหมือนอะไรคะ เหมือนไข่ไก่ใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษสะกดอย่างนี้ค่ะ
CERO, zero.
เลข 0 ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เลข 1 ค่ะ เลข 1 ภาษาอังกฤษ อ่านว่า one ค่ะ one สะกดแบบนี้นะคะ
O N E 1.
รูปทรงจำง่ายมากนะคะ เลข 1 เหมือนเสาธงไงคะหนูๆ ตัวต่อไป เลข 2 ค่ะ เลข 2 ภาษาอังกฤษอ่านว่า two ค่ะ สะกดแบบนี้นะคะ
T W O 2.
เลข 2 เหมือนอะไรคะเด็กๆ เลข 2 เหมือนคอเป็ดค่ะ เลขต่อไปนะคะ เลข 3 ค่ะ เลข 3 ภาษาอังกฤษอ่านว่า three ค่ะ สะกดง่ายมากเลยค่ะ
THREE 3.
เลข 3 รูปทรงเหมือนกับหูถ้วยหรือนกบินไงคะ เลขต่อไป เลข 4 ค่ะ เลข 4 ภาษาอังกฤษอ่านว่า four ค่ะ four สะกดด้วยตัว
FOUR 4.
แปลว่า 4 ค่ะ เลข 4 ก็จำง่ายนะคะ ดูคล้ายๆเหมือนเรือใบใช่ไหมคะ ตัวต่อไปเลขอะไรคะ เลข 5 ค่ะ เลข 5 ภาษาอังกฤษอ่านว่า five สะกดก็ง่ายอีกเช่นกันค่ะ ดูนะคะ
FIVE 5.
แปลว่า 5 ค่ะ เลข 5 ถ้าน้องๆดูเหมือนจำยาก ให้นึกถึงสิงโตอ้าปากนะคะ ดูนะคะ ใกล้เคียงกันใช่ไหมคะ ตัวต่อไป เลข 6 ค่ะ เลข 6 ภาษาอังกฤษอ่านว่า six ค่ะ six สะกดง่ายมากเลยค่ะ มีตัว
SIX 6.
6 ค่ะ เลข 6 เหมือนอะไรคะ เหมือนด้ามร่มใช่ไหมคะ หนูๆฝนตกอย่าลืมกางร่มนะคะ ตัวต่อไปเลข 7 ค่ะ เลข 7 ภาษาอังกฤษอ่านว่า seven seven สะกดง่ายมากเลยค่ะ ดูนะคะ
SEVEN 7.
เลข 7 ก็จำง่ายนะคะ หนูๆเคยเห็นไม้กอล์ฟไหมคะ ตัวต่อไปเลข 8 ค่ะ เลข 8 ภาษาอังกฤษอ่านว่า eight สะกดก็ง่ายนะคะ
EIGHT 8.
8 ค่ะ เลข 8 เหมือนอะไรคะ นึกออกแล้วใช่ไหมคะ เหมือนแว่นตาค่ะ ต่อไปเลข 9 ค่ะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า nine ค่ะ nine สะกดก็ง่ายเหมือนกันนะคะ มีตัว
NINE 9.
เลข 9 หนูๆลองดูสิคะว่าเหมือนอะไรคะ เราสวยหรือยังคะ เหมือนกระจกสองหน้าใช่ไหมคะ ตัวต่อไปแล้วนะคะ เลขนี้ เลข 10 ค่ะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า ten ค่ะ ten นะคะ ดูสะกดนะคะ
TEN 10.
ten 10 มี 1 กับ 0 หนูๆไม่ยากใช่ไหมคะ วิธีการจำทักษะง่ายมากเลยค่ะ มันฝึกฝนบ่อยๆนะคะ จะได้เก่งเหมือนครูช้างไงคะ ครูช้างเอาใจช่วยอยู่นะคะ